เมนูเมี่ยงปลากระพงแดงหรือว่าปลาหัวโปงนั่นเองนะคะ
ครับ ลุยเลยเราเห็นอะไรแวบๆตรงนี้
ผัก ปลาพริกปลา เผ็ดนะ
คนละพริก
โอ้ยติ๊กก็ต้องถามดิ <laughs> ทำไมเผ็ดโอ้โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็กลับมาพบกับสาวใต้ทำเองกินโชว์พาเที่ยวกับแอนค่ะ
ครับพี่ดุลครับ
ค่ะวันนี้เรามาทานเมนูนี่เลยเมี่ยงปลากระพงแดงค่ะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวนะคะแล้วก็
ครับ
น้ำจิ้มแบบถั่วตัดนะคะก็เวลากินก็ทานคู่กันค่ะนะคะ
กินเป็นเมี่ยงใช่ไหม
เป็นเมี่ยงลุยเลยไหม
โอเค ลุยเลย
มีผักเพียบค่ะลุยลุยลุย
ลุยเลยเราเห็นอะไรแวบๆตรงนี้มันก็คือ้แก้มของมัน
ผัก โอ ของอร่อยเลยของอร่อยเลยแก้มแบบฟูๆเลย
แก้ม
พี่ดูมีช้อนได้ไหม
อันนี้แบบว่ากินเพียวๆเลย
นี่เขาต้องกินอย่างนี้
กินแบบเพียว
โอ้โหเนื้อแน่นเลยอ่ะโอ้โห
ๆ มันเด้งแล้วนะ
ใส่ไป กินยากไหมอ่ะตัวเองอ่ะ
โคตรผัก
เนี่ยอ่ะ นี่ให้ดูเนื้อขาวๆกันค่ะ เนื้อขาวๆของปลาพี่ดุลก็หยิบเลยจะได้พี่ดุลใช้มือนั้นใช้ยาก
ใช้มือนะ
นี่
ใช้มือดึงออกง่ายกว่า
โหเนื้อแบบ
นี่
เนื้อยุ่ยๆเลยค่ะ เนื้อเขาเรียกอะไรอ่ะเนื้อแน่นนุ่มเนาะ
เหมือน
นี่ใส่ปลาแบบเยอะๆเลย แล้วก็ใส่ผัก โหระพา
ต้องห่อมั่ง
โหระพา
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
นี่นะก็ใส่เข้าไป
นี่ถึงจะครบสูตรนะ
ใส่เข้าไป
ราดด้วยน้ำจิ้มค่ะ
อะไรอีก ใส่ใบอะไรอีกใบนี้ ใบ
ใบสะระแหน่ผักชีลาว
อันนี้ครับผักชี
เนี่ย
อันนี้เขาเรียกผักชีฝรั่งเปล่า
เอ้ยใช่ใช่โทษ ผักชีฝรั่งค่ะ ผักชีใบเลื่อยลุยเลย เป็นไง ฝีมือน้องใช้ได้ไหม
อันนี้ ขาดมะระขี้นก
ใช่เริ่ม
อร่อย
มีหมี่ขาวด้วย
อันนี้ผักอะไรเนี่ย
ผักสลัดคอส
ผักสลัด คอส
เมนูนี้
นี่เลย
นอกจากจะอร่อยนะคะเพื่อนๆยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆนะ
ชิ้นใหญ่ๆครับ จิ้มก่อน หยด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 
ปลาแบบเนื้อขาวๆ
เราห่อแบบชิ้นโตๆ
ตัวใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆคือ ล้นเขียงอะค่ะใส่ซึ้งตามต้นคลิปที่เพื่อนๆเห็นน่ะ ใส่ซึ้งก็ <laughs> ล้น
ร้อน
<laughs> ล้นเลยหางยังโผล่อยู่นิดนึง <laughs> แอนก็ยัดมันเข้าไป <laughs>
เฮ้ยเราห่อเป็นนะเนี่ย
นี่
แต่เราจะเข้าปากได้หรือเปล่า
โอ้โหคำใหญ่มาก นี่ค่ะ พอ คำนี้ก็คงต้อง <laughs> โอ้โห ตอนใส่คือ ใส่แบบไม่คิด <laughs> ว่าจะกินได้หรือเปล่า อร่อยเนาะ ผักทุกอย่างพอรวมกันเข้าไป มันเข้ากันหมดเลยค่ะ อร่อย
นี่ครับใส่ปลามันใหญ่นะเนี่ย
ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะเพื่อนๆนี่ปลาเนื้อฟูๆเลย
จิ้มไปก่อนหนึ่งรอบ
เรามีวิธีกินแล้วเมื่อกี้เรากินผิด ต้องลองเอาผักต่างๆไว้ข้างล่างก่อนพี่ดุล ไม่มันจะกินยาก
เอ้ยเราห่อเป็นเมื่อกี้เราห่อแบบสวย
แล้วก็ปลาไว้บน
น่ากินอะไรก็ใส่เข้าไป
ใช่ ใส่มันเข้าไป โห ใส่เส้นเยอะไม่ได้ เดี๋ยวกินไม่ คำโตเกิน
เอาเป็นเมี่ยงยักษ์
โอ้โห ทางด้านหน้าเลย โอ้โห อืม
ดูชิ้นนี้ซะก่อน นี่ครับ แล้วเราก็ ต้องห่อให้มันเป็น ทรงก่อนนะเฮ้ย ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ
โอ้ผักแบบผักมันเยอะอะค่ะแล้วมันมี ผักแต่ละอย่างมันมีหลายรสชาติอะ แล้วน้ำจิ้มแบบแซ่บๆเลยนะพี่ดุลเนาะ โอ้โหมันเข้ากันมากค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะทานด้วยกันจ้า เหมือนเดิมเหมือนเดิมมาด้วยกันนะคะ โอ้โห เดี๋ยวแกะปลาให้พี่ดุล ขอใช้มือนะเพื่อนๆทานยาก ใช้มือง่ายสุด
แล้วก็
โอ้โห ถูกใจ เดี๋ยวเราจะทำการพลิกปลาแล้วเผลอแป๊บเดียวหมดไปแล้วหนึ่งฝั่ง โอ้โหนี่พุงปลานี่แหละที่สุด
นี่พุงอยู่ตรงนี้ โอ้ย แลครับแล
นั่นแหละอร่อย เองเอาไปก่อน คนละชิ้น
นี่
นี่บายลุย
นี่ไปเรากิน พุงปลา
ปลา อร่อย อร่อยอร่อย แป๊บนึงนะแป๊บนึงพี่ดุล ผัก
นี่ท้องมัน
แล้วก็ห่อกับพุงปลา โอ้โห คำโตๆอีกแล้ว หมดไปอย่างรวดเร็วเลยพี่ดุล
โอเค
พริกปลาพริกปลา เผ็ดนะ
คนละพริก
โอ้ยเตี้ยต้องถามดิ <laughs> ทำไมเผ็ดโอ้โหนี่ด้านนี้ด้านนี้
ข่าครับข่า
แล้วก็ ขอเติมน้ำจิ้มนิดนึงนะคะ
ขัง
โอ้โห อันนี้ก็ใช้วิธีการปั่นนะคะ
ลุย
ลุย เหมือนเดิมโอโจ้ด้วยช้อนช้อนช้อน เนื้อมันแน่นมากเลยอะ
ใช้มือดีกว่า นี่มือออกง่ายกว่านะ แน่น
นี่ค่ะดูนะคะเนื้อ ขาวๆเลย
ผักครับใบเท่าหน้าเลย
แอนฉีกปลาไว้ให้
มันจะโชว์เพื่อนๆว่าเรา
เนื้อขาวๆ
ใส่
อะไรบ้างใช่ไหม
อะไรลงไปนี่
ผักชีฝรั่ง
น้ำจิ้มนี่เลย เพิ่ม
นี่ของแอนนำไปก่อนค่ะเพื่อนๆน้ำจิ้มถั่วตัดก่อนนะคะ หวานหวาน
เอาไว้ใส่ฝั่งนู้นไหมนี่เอาไว้นี่นะ
มันๆได้ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด แบบแซ่บๆคำโตอีกแล้วอะ หมดไหมนี่นี่ค่ะ ต้องด้านหน้าอีกแล้ว <laughs>
แล้วเราก็พับ ใช้สองมือละ หักเข้าไปหักเข้าไป ปึ๊บโอ้โห
ต้องสองคำพี่ดุลไม่หมดหรอก
อันนี้มัน อลังการหามุมมันหามุมมัน
น่ากินอ่ะ น้ำปลาค่ะ โอ้ปลาเนื้อชิ้นโตๆเลยค่ะ
ฟึบ โอ้เราก็เป็นแล้วเนี่ย
โอ้โห พี่โดนดูคำนี้
เป็น
ปลานี้เน้นๆ น้ำจิ้มถั่วตัดค่ะ มันต้องทานคู่กันนะพี่ดุลเนาะ มันจะทานแบบแยกเป็นน้ำจิ้มใดน้ำจิ้มหนึ่งอ่ะ มันเหมือน มันเข้ากันอ่ะมันต้องคู่กันอ่ะ นี่ค่ะ ปลาหัวโปงปลาหัวโปงหรือปลากระพงแดงนะคะ ลองทำทานดูค่ะเพื่อนๆ
อืม
เน้นปลาค่ะเน้นปลา
พอผักจะหมดก่อนปลาแล้ว
<laughs> ตักหมดละ จัดไปอ่ะยังไม่ได้ชนเลยนะวันนี้ ชนหน่อยไหม
ลุย
ปลาล้น
หนังปลา นี่หนังปลา
หมดแล้วปลา
นี่ไงชิ้น หนังปลา
เนี่ยอร่อยเลยค่ะ สดๆจากทะเลตกมาเอง
ไป ห่อไป
โอเคค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะ กับเมนูเมี่ยงปลากระพงแดงหรือว่าปลาหัวโปงนั่นเองนะคะ
ครับ
เป็นไงบ้างพี่ดุลถามก่อนวันนี้อร่อยไหม
สุดยอด
<laughs> หมดไปอย่างรวดเร็วค่ะ ก็เป็นมีอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ถือได้ว่าได้กินผักมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะแล้วก็อร่อยแซ่บมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องสาวใต้ ทำเอง
กินโชว์พาเที่ยว
<laughs> กับแอนแล้วก็พี่ดุลด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจใน Facebook ด้วยนะคะ ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลยค่ะ โอเค พี่ดุล
โอเคครับผม
ปิดเลย
วันนี้ก็ลาไปก่อน
จ้า แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ